อลังการความทันสมัย ยิ่งใหญ่ใจกลางเมือง รวมทุกแฟชั่นที่ฮิปที่สุดจากทั่วโลก เหนือระดับด้วยดีไซน์การออกแบบที่คุ้มค่าทุกตารางนิ้ว ตอบโจทย์ทุกการรอคอย Robinson Khon Kaen ด้วยทำเลที่ดีที่สุดแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรบินสันขอนแก่น ศูนย์กลางความเจริญที่ยิ่งใหญ่ ตกแต่งภายในเน้นคอนเซปต์ที่ทันสมัย ปรับทุกฟังก์ชันให้โดดเด่น ลงตัวทุกไลฟ์สไตล์ โรบินสันขอนแก่น กว้างขวางด้วยพื้นที่ช็อปจุใจกว่า 20,000 ตารางเมตร ให้คุณเลือกช็อปความคุ้มค่าของแบรนด์ดังจากทั่วทุกมุมโลก พบโรบินสันขอนแก่น 3 ธันวาคมนี้ สัมผัสความอลังการทันสมัย ศูนย์กลางไลฟ์สไตล์ที่ใหญ่ที่สุด ความภูมิใจแห่งใหม่ของชาวขอนแก่น